ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเรียนในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบบทดสอบก่อนเรียนใช่ไหมครับ จากนั้นก็มาดูเรื่องของอาหารและสารอาหารนะครับ จากนั้นอย่าลืมนะคุณครูมีคลิปนะครับที่คุณครูบอกไปแล้วนะคลิปตัวนั้นสามารถไปเปิดดูแล้วก็จะดูกี่รอบก็ได้นะครับ การทดสอบสารอาหารที่ใช้การทดสอบพวกบรรดาคาร์โบไฮเดรตแต่การทดสอบด้วยนะครับสารละลายไอโอดีนนะครับ การทดสอบโปรตีนนะครับและการทดสอบไขมันนะครับ ในการทดสอบเหล่านั้นบางอย่างนะครับ ถ้าเรามีโอกาสเมื่อเปิดมาเราคงจะได้ทำการทดสอบในห้องทดลองนะครับ ในส่วนของการเรียนคุณครูก็ขอฝากย้ำนะครับว่า นักเรียนสามารถเรียน ทบทวนกี่ครั้งก็ได้ เพราะว่า Anywhere นั้นนักเรียนสามารถที่จะเปิดดูได้ไม่จำกัด คลิปที่ครูแจกไปให้ก็สามารถที่จะดูได้กี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดเช่นเดียวกันนะครับพร้อมเมื่อไหร่ก็ดูเมื่อนั้น แต่ขอให้นักเรียนนั้นพยายามทบทวนในวันนั้นๆนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดการเขาเรียกอะไรดีล่ะเหมือนดินพอกหางหมูเนาะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อหามันจะได้ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ แต่ครูพยายามที่จะเรียนให้นักเรียนเรียนโดยการสอนแบบสรุปบทเรียนนะครับ เพื่อที่ให้เข้าใจในหัวใจหรือว่าใจความสำคัญของมันนะครับ ก็พบกันอีกทีวันศุกร์เนาะอันนี้ที่อยากมาพบท้ายคลิปก็คืออยากจะมาย้ำกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งด้วยความรักและก็ความเป็นห่วงนักเรียนทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ พบกันวันศุกร์นะครับนักเรียน สวัสดีครับ บ๊ายบาย